สวัสดีครับผมพบกับผมเซียนหลุยพระบ้านๆนะครับ วันนี้ได้พระมาหกองค์นะพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่าน ถ้าสนใจติดต่อตรงนี้มาได้นะครับ ติดต่อตรงนี้มาได้นะครับผม ช่องทางติดต่อนะครับช่องทางติดต่อไลน์น้องนะพี่นะ ช่องทางติดต่อไลน์ผมนะครับพี่ ต่อไปน้อง ผมจะไล่ให้ดูทีละองค์เลยนะครับพี่ อันนี้เป็น <coughs> เหรียญรอเก้าเหรียญห้าบาทรอเก้าตาพุธข้างหลังนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันนะ พี่ๆทุกคน ต่อไป ต่อไปเป็นนางพญานะครับ นางพญา สวยๆเลยองค์นี้นางพญา ผมเปิดไว้ที่สามร้อยบาทนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทักไลน์ผมมาได้นะพี่ สวยๆเลย อันนี้เปิดไว้ที่สามร้อยบาท ต่อไปเป็นพระอาจารย์ฟั่นนะครับผม พระอาจารย์ฟั่น พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับ วันนี้เรียกเลี่ยมทองสวยๆเลย รุ่นสี่นะครับผม ปีสองห้าศูนย์แปด อันนี้ก็สวยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักไลน์น้องมาได้นะพี่ ทักไลน์น้องมาได้เลย ต่อไปนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ ท้าวเวสสุวรรณ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ ไม่รู้วัดไหนนะครับ อันนี้ไม่รู้วัด <coughs> ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ เหรียญรห้า ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ วัดบ้านไร่ ตรงนี้เปิดไว้ที่สามห้า สามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบบาท ปีสองห้าสามหกนะครับผม รุ่นเก้าบารมี รุ่นมหาเศรษฐีเก้าบารมีนะครับ <coughs> เสียงไม่ค่อยดีเลยมัน อันนี้เปิดไว้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้นะ ต่อไปหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงปู่ทวดนะพี่ ต่อไป ปู่ทวดมีห่วงด้วยนะครับผม ห่วงที่คอเห็นไหม มีห่วงที่คอด้วยนะองค์นี้ครับ องค์นี้เปิดไว้ สี่ร้อย บาทนะครับ สี่ร้อย บาท ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ อันนี้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม สี่ร้อย บาท รวมส่งเลยนะครับผม รวมส่ง สี่ร้อย บาท รวมส่งนะครับ รวมส่งทุกองค์นะพี่ ถ้าสนใจก็ ติดต่อน้องมาได้นะ เดี๋ยวน้องจะทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม